โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็หายกันไปสักพักเนาะเพราะว่า ตัวข้าพเจ้านั้นติดโควิดนะครับ แล้วก็นี่เลยฟื้นกลับมาพร้อมกับตัวละครสายฟรีสุดเฟี้ยวครับ กับโกจิต้านะซูเปอร์ไซย่าโกจิต้านะ เป็นตัวละครที่ แจกฟรีแถมแอนิเมชันการ์ดฟ้าที่สวยมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถต่างๆกันก่อนดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะ แต่ว่าหลังจากที่แอบเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่า ตีแรงครับอึดนะครับใช้ได้ความสามารถก็ อยู่ในระดับที่ดีมากๆของตัวละครสายฟรีเนาะ มาเริ่มกันที่ Strike Art นะครับก็คือจะมีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้น1เลเวลเป็นเวลา 5 วิเมื่อกดใช้งาน Strike นั่นเองนะครับ ต่อกันที่การ์ดฟ้านะครับก็คือจะบวกความรุนแรงของ Special Move แรงขึ้นครับ 30% เป็นเวลา 3 วิเมื่อกดใช้งานนะครับ การ์ดเขียวครับจะจั่ว Strike Art ขึ้นมือใบถัดไปครับ ฟื้นคิ 50 หน่วยนะครับแล้วก็มี buff ยกเลิกอาการผิดปกติต่างๆนะครับ โอเค มาต่อที่ Main Ability นะครับก็จะจั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือในใบถัดไปครับ ฟื้นฟูคิ 50 หน่วยครับบวกความรุนแรงของการ์ดฟ้าใบถัดไปแรงขึ้น 80% นะครับ มีสถานะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลดความเร็วจั่วการ์ด1เลเวลเป็นเวลา 15 วิแล้วก็ สุ่มล็อกการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ 1 ใบเป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยจะมี damage นะครับเพิ่มขึ้น 80% รับ damage น้อยลง 50% นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้อยู่ในสนามแล้วจั่วได้ Strike Art ขึ้นมือนะครับจะทำการรีเลือด 3% นะครับลดค่าการใช้ Strike Art ลง 1 หน่วยแล้วก็มีความแรงของ Strike เพิ่มขึ้น 10% นะครับ ก็สามารถ stack ทับกันได้ 5 ครั้งแล้วก็ ไม่สามารถยกเลิกความสามารถนี้ได้เนาะ ต่อกันที่ unique ที่2นะครับก็คือทุกครั้งที่ตัวละครนี้เจอหน้ากับศัตรูนะครับมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน damage แรงขึ้น 20% นะครับแล้วก็ ถ้าเป็น tag ซูเปอร์ไซย่านะครับจะทำการลด cri rate ของคู่ต่อสู้ลง 30% เป็นเวลา 20 วิด้วยกันนะครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แก้ tag ซูเปอร์ไซย่าได้ดีเนาะแล้วก็ความสามารถด้านล่างครับตัวละครนี้เนี่ยถ้าอยู่ในสนามแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยใช้พวกการ์ดฟ้าหรือว่าการ์ดเขียวนะจะได้ damage เพิ่มขึ้น 20% แล้วก็รับ damage น้อยลงอีก 20% นะครับ ส่วนความสามารถด้านล่างก็คือเมื่อตัวละครนี้ถูกสลับตัวออกนะครับจะทำการรีคีให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ 20 หน่วยนะครับแล้วก็มีการ regen เลือดทีละนิดนะครับต่อวินะครับเป็นเวลา 20 วิ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน strike damage แรงขึ้น 20% เป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของโกจิต้าสายฟรีนะครับ เรามาดูทีมแล้วก็ Equipment ที่ผมใช้ณตอนนี้นะครับ สำหรับทีมก็จะเป็น Fusion Warrior นะครับ ส่วน Equipment นะครับที่เลือกใช้นะครับชิ้นแรก สำหรับชิ้นนี้เนี่ยได้ค่าของ Strike Damage แล้วก็ Max เลือดนะครับ ก็ช่องสุดท้ายก็เต็มเลย ชิ้นที่2ครับก็จะเป็นทางด้านของ Damage การ์ดฟ้า แล้วก็มีการ regen เลือดแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับก็จะได้ทางด้านของ Strike Damage Max เลือดแล้วก็ Damage การ์ดฟ้านั่นเองนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เราไปเจอกันใน PVP เลยดีกว่าครับ มาเจอเป็นทางด้านของ Fusion Warrior เหมือนกันนะ มา <coughs> เสียงยังมาไม่เต็มร้อยนะฮะ ยังมาให้หาอยู่ โอเค ต่อยได้สวย โอเค damage ก็ดูดี ดูเฟี้ยวอยู่ ไม่ไงแอนิเมชันสุดเท่ เอาไปกิน สมแล้วที่เป็นลูกหลัก ไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดหรือตัวฟรีก็เท่ไปหมด หลบ เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันฮะ โดน strike มา โอเค แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะเอาตู้ UR GoGeTA กลับมาอีกแล้วนะ ก็ลองไปสุ่มดูก็ได้ครับ แต่ว่าแนะนำให้รอดู part 2ก่อนดีกว่าว่าเป็นตัวอะไร มาสลับทางด้านของ โกจิต้าสายฟรีครับ มีการ regen ต่อวิ strike ไป ปึ๊บ โดนครับ blast มา cover strike เอ้ย ยังไงหน่วง โอเค cover ได้อยู่ เจอต่อยสวนไปโดยซามัส แล้ว blast หลบไปหนึ่งที strike ชน วัดค่าพลังกันหน่อย โอเค ยังถือว่าได้อยู่สำหรับ คนวิงเวียนศีรษะ คล้ายจะเป็นลม เข้าไป strike blast โอเค เขาตัด combo ด้วยโกจิต้าเขียวครับ เฮ้ย สวยเลยอย่างนี้ ระเบิดพลัง ได้ Rising Rush ก่อนครับจังหวะนี้ มาลูกรัก Rising Rush ด้วยโกจิต้าดีกว่า blast สีฟ้าด้วย แค่ blast สีฟ้าก็คุ้มแล้วความเท่ ถ้า จะเท่ไปไหน โอเค ได้มาก่อนหนึ่งตัวครับ โอเค เอาไปหนึ่งลูก ปุ๊บปุ๊บ บินไปโคบเชียว อย่า ปุ๊บ เรียบร้อยปิดบัญชีครับ เอาไปอีกหนึ่งลูก ปุ๊บปุ๊บ ชบเชียว เวี่ยง โอเค ตายไป จั่วสไตล์ขึ้นมือในใบถัดไปแล้วหลบ โอเค ความเร็วจั่วการ์ดเราก็จะเพิ่มขึ้น ทุกๆครั้งที่สไตล์นะครับ จะสังเกตได้ว่านี่จั่วใบต่อใบเลย เจ๋งจัด โอ้โห ตัวฟรี เท่จัดๆเลย ตอนแรกคิดว่าจะมาเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่าเป็นสีม่วงก็เท่อยู่ครับ โอเคสลับโกจิต้า blast ไปแล้วก็ ปิดบัญชีด้วย ultimate skill แล้วกัน1 นิ้วมาตรฐาน นี่แน่ ไม่กดออกด้วยครับ รับไปซะ แอนิเมชันเต็มรูปแบบ ฟุบ โชกขึ้นไป นี่นะ จบแล้ว บิ๊กแบงคาเมคาเมฮ่ายิงมาครับ เรียบร้อยโอเคสวย สะบัดบ๊อบ โอเค GG ครับ เจอเป็นทางด้านของก๊อตคินะ ใช้เป็นคอมเดิมเลย มาเลยบลัสใต้ก่อนโอเคสไตล์ อีกทีนึง สลับเป็นเบจิต้าไว้ทีมเขาดักสีทุกสีเลยนี่หว่า การ์ดเขียว ปึ๊บ เฮ้ย หลบไม่ได้ครับโดนทางด้านของโกคูเบจิต้าสวนมา2 หมัด โอ้โหการ์ดฟ้า โดนไปที่ซามัสครับ โอเคยังไม่ตายบลัสชน อีกหนึ่งทีคู่ต่อสู้หลบได้ โอ้โหเรียบร้อยช็อตนี้ก็โดนอีกใบหนึ่งแน่ๆนั่นไง แล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วยสามัสรับไปเต็มๆ2ใบรวดบลัสไปก่อน ปึ๊บ มี Rising Rush แล้วครับ เฮ้ยถือว่าทำ damage กับสีเหลืองได้ดีอยู่ ไม่ได้แย่อะไรเฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยแอบเจ๋งอยู่นะ เฮ้ยแอบแรงอยู่ครับ อุ้ย แล้วจั่วได้เรื่อยๆ เราต้องเปลี่ยนตัวหนีกันเลยทีเดียว Rising Rush ไปเลยครับ อยากดูแอนิเมชันการ์ดฟ้า ขอดูหน่อยปุ๊บ ปั๊บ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  ปุ๊บที่จริงมันเป็นเคยเป็นตัวละครเป็น bot นะสำหรับโกจิต้าตัวนี้ แอนิเมชันนี้ นานมากแล้วนะ จนเอามาเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับ นึกว่าเกมลืมไปแล้ว ปึ๊บ หลบ โอ้หลบไม่ทัน ตัด combo เหรอโอเค cover เตะทิ้งไปก่อน ยิงไปหนึ่งลูก blast โดน สไตล์ไป กด main ability ครับ ยกเลิกการแพ้ธาตุ แล้วก็1นิ้วมาตรฐานอีกรอบหนึ่งสลับทางด้านของเบอีโว น่าจะต้องตายครับสำหรับเบอีโวตัวนี้ คลื่นเต๋า เรียบร้อยครับ หลบหลบสวยด้วยแบบนี้ ปิดงานด้วยลูกรักสายฟรี ซ้ายไป ความแรง โยนการ์ดฟ้าปิดบัญชียิงยิง ชบเชียว แถมเรียบร้อยโอเคครับ GG สวยเลยซูเปอร์ไซย่า สีแดงไม่น่า work เอาสีม่วงไปแล้วกัน มาดูกันว่าเขาจะติดคีหรือเปล่า ลดไป 30% โอเคไม่ใช่เป็นการ nerf ซูเปอร์ไซย่าแต่ว่าเป็นการ nerf บาดัก buff คีได้กับเพื่อนแล้วก็โดนลดคืน เยี่ยมเลยนะฮะ โอเค strike ต่อเนื่อง อีกทีนึง สลับยิง Big Bang Attack Blast ซ้ำไปแล้วชน ปึ๊บหลบ เฮ้ยเกือบไป จั่วเขียว เฮ้ยสวยจัด หลบได้ก่อนเกือบไป blast ไปเจอโกจิต้าไม่เป็นไร อีกหนึ่งทีครับ strike ต่อเนื่อง สลับ blast อีกหนึ่งที สลับอีกหนึ่งที จัวโอเค โอ้โห55 combo เจ๋งจัด blast หลบไปครับต่อยทิ้งไปก่อน เฮ้ยย่อ ปึ๊บ โอเคโดน อีกทีแล้วกัน ไลซิ่งนั้นไปเลยครับ การ์ดฟ้าแล้วรอบนี้ เสียวรอบที่แล้วดูการ์ดฟ้าไปแล้วรอบนี้กดการ์ดฟ้าแล้วกัน โอเค ปุ๊บ ท่าชาร์จปล่อยท่าใหญ่แม่งยังเท่เลย กด Main Ability ครับ นี่นะ ยิงไป เฮ้ย เอ้าหลบได้เหรอ แล้วทำไมแอนิเมชันมันช้าเหรอ สลับ เหมือนว่าการออกท่ามันจะช้าเหมือนกับ LF ของโกคูนาเมกหรือเปล่า ประมาณนั้นหรือเปล่า โอ้โหโดนเลย เอาคืนไปเต็มๆครับจังหวะนี้โฉบเฉี่ยวคืนนี่แถม โอ้โหครึ่งหลอด ปากันมันจะบอกเลยจังหวะนี้ตัวฟรี ปากันสนุกสนาน สลับ สไตล์ บลัสเรียบร้อย เปลี่ยนมาแบบนี้ก็ ปิดบัญชีดีครับ สไตล์ไปก่อนครับ1ใบ กันมันไม่ตาย แล้วก็นี่ไง ตัดตอนแกซะ เฉือนเข้าให้ ปึ๊บ สไตล์ไปเรียบร้อยอย่างนี้ก็ปิดบัญชีด้วยลูกรักเหมือนเดิม สลับ โยนไป ฟุบฟุบ แถมเรียบร้อยครับโอเค GG ครับ ถ้าโพสตอนจบก็โคตรเท่ เท่ไปหมด โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย